โอ้ ตึ๊ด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  เสียงน่าจะครบเครื่องนะครับ ในเรื่องของเสียงน่าจะชัดเจนเนาะก็กราบสวัสดีวันจันทร์นะครับ ก็ยินดีกับสาวกหงแดงวันนี้เป็นหงนะ ชนะผีแดงได้เนาะก็ถ้าเด็กหงเรียกก็คือเรียกหมาแดงหมาแดงอะไรเงี้ยนะครับ ก็เซลกันนะหยอกหยอกหยอกนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาสร้างธงให้กับเด็กหงเอาไปเล่นกันนะเนาะใน ตัวของโปรแกรม Effect House นะครับอ่ะก็ ก่อนอื่นนะครับก็ฝากติดตามช่อง Nat Thailand ให้ด้วยเนาะก็เดี๋ยวจะ สอนในเรื่องของการทำตัว เอฟเฟกนะครับจะเรียกสอนเลยทำให้แล้วกันนะครับ แล้วก็อีกนิดนึงนะครับ ใครที่รู้สึกว่าทำตัว ธงเอฟเฟกหรือสติกเกอร์ง่ายๆมันยากนะครับ ก็ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะให้ สำหรับคนที่เข้ามาคอมเมนต์แล้วกันนะครับ ในช่องผมนะครับคือ อยากจะได้สติกเกอร์แบบไหนหรือเอฟเฟกแบบไหนนะครับจำกัดนะครับ ที่เป็นสติกเกอร์บนหน้านะครับ หรือเป็นเอฟเฟกต์ธงนะครับ 5 คนไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงานบวชงานอะไรเงี้ยอยากให้เพื่อนๆเล่นใช่ไหม ผมจะทำให้ฟรี 5 ท่าน เพียงแค่คอมเมนต์มาในคลิปวิดีโอนี้เท่านั้นนะครับ 5 ท่านเนาะก็ ถามว่ามีวันหมดอายุ อะไรไหมไม่มีฮะ แค่ว่า ตอนที่ผมจะสร้างตัวเอฟเฟกต์นี้นะครับ ผมจะทำการไลฟ์นะครับว่าโอ้ทำให้แล้วจริงๆ เฉพาะคลิปนี้นะ EP ที่ 28 นะ EP ที่ไม่ใช่ EP ที่ 29 นะ นะครับในปี 2024 วันนี้เนี่ยเป็นวันที่ 2 สิงหาคมพอดีนะครับ ก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับอันนี้ไม่ใช่อันนี้อันนี้อันนี้นี่นี่ชี้ไปหนึ่งนะนี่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 นะ เนาะแล้วก็ฝากนิดนึงถ้าคลิปวิดีโอนี้ถูกใจหรือ รู้สึกว่ามันมีประโยชน์นะครับ จะแชร์ก็ได้ แล้วก็สนับสนุนช่องก็ได้ QR code มีด้านข้าง มีเลขที่บัญชีให้ อันนี้แล้วแต่จะ บริจาคแล้วกันเนาะอ่ะเรามา ในส่วนของตัวนี้นะครับปึ๊บเนาะโปรแกรม Effect House สร้างให้กับเด็กหงทุกคนเอาไป บัฟเพื่อนกันแล้วกันเนาะ ฉันมีธงนี่กดนี่ครับ ก็ถ้าใครแบบ ไม่ทันในเรื่องของตัวโปรแกรมเนาะก็ต้องบอกนิดนึงว่าไปดู EP แบบสัก 25 26 แล้วกัน อันนี้ผมใช้ template นะ อันนี้ก็นะยากขึ้นมานิดนึงสำหรับคนที่ไม่เป็นอะไรเลย เพราะทุกอย่างก็เป็นภาษาอังกฤษนะฮะ อ่ะผมก็ทำการเปลี่ยนเนาะ portrait ตรงนี้ปุ๊บเนาะแล้วก็ลอง เอาตัวของ ตัวธงนะ ทันไหมทันไหมเอาช้าๆสำหรับคนที่แบบอยากจะทำเองนะครับ มาดูตรงนี้ เวลาที่ตัวโปรแกรมมันเปิดขึ้นมาเนาะ hierarchy ตรงนี้เนาะมันจะมีตัวของTo customize นะครับนู่นนี่นั่นเนาะอันนี้เป็นแบบ วิธีการสอนก็ข้ามไปดูผมแล้วกันเนาะในเรื่องของวิธีการสอน ทีนี้เนี่ย Camera ไม่ต้องสนใจนะครับ มาที่ตัวนี้ Flag นะฮะ Flag Pro นะฮะ แล้วก็กด Portrait Segmentation เนาะมันเขียนว่า try ก็คือเปลี่ยนกูสิ พยายามแก้ไขกูสิ ภาษาอังกฤษก็คือแก้ไขกดติ๊กถูกมันนะครับ ถ้าเดิมๆเนี่ยธงมันจะปิดหน้า เราไม่เอาธงปิดหน้านะครับธงอยู่ข้างหลังเนาะ แล้วก็ไปที่ Access นะครับ ไปที่ตัวเครื่องหมายบวกนี้นะ add เนาะ แล้วก็ไปที่text ไม่ใช่ from computer อุ้ย สักครู่นะครับ ขอพักเบรกแป๊บเดียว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  พอดี ขอพักแป๊บนึง เนาะก็มาที่ในส่วนของ กลับมาเนาะในส่วนนี้อ่ะเอาอีกรอบหนึ่งนะครับเผื่อหลายคนบอกว่าเร็วไป import เนาะ import เครื่องหมายบวกนี้นะ import มันเข้ามา แล้วก็ from computer นะครับ แล้วก็มาที่ในส่วนของ ไฟล์ที่เรา ทำไว้ อันนี้ผมทำเป็นแนวนอนเนาะ ดูซิมันจะพอดีไหมกับตัวธงข้างหลังตรงนี้นะ พอดีไหม ก็จะมาอยู่ตรงในตัวของ texture ตรงนี้นะ เข้ามาแล้ว เราก็ไปในส่วนของ หาธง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 ชั้นตรงไหน กด flag ขึ้นมาสิ กดขึ้นมา ตึ๊ด อ่ะ นี่เนาะ flag polymesh นะฮะ นี่ตรงนี้ เห็นไหม access แล้วก็ flag material เนาะ กดมันขึ้นมาหนึ่งครั้งนะครับ เห็นไหมตรงนี้ inspector นะครับ flag mat นะครับ change texture มันบอก change texture เราก็ไป change texture อย่างเดียวนะครับ กดเปลี่ยนเป็นตัวนี้ ชึบ มาไหมอ๋อ ลืมเปลี่ยน เป็นตัวผมเอง น่าจะพอดีนะ ชึบ โอ้เอาเป็น อันนี้กล้องนี้ นี่เนาะผมว่ามันน่าจะพอดีแหละ เป็นไง ได้ธงแล้วทีนี้ตรงนี้ มัน แหม่สีมันไม่ได้ นะครับเราไปที่ Asset Library ที่เผื่อมันจะมีสีหรืออะไรให้เราเข้ามาเล่นนิดหนึ่งเนาะ ไปที่ตัวของMaterial อื่นๆใดๆ Material สีอยากได้สีออกแดงๆนะครับ แดงๆเอานี้แล้วกัน ชึบ ลอง import ขึ้นมานะฮะ Car Paint มันออกสีแดงๆนิดนึงเนาะก็ อ้าวปิดไม่ได้เหรอ ว่าแย่แล้วนะครับ อ้าว มันติดตัวนี้อยู่แล้วทุกคนนะครับ เอาแล้วผมจะเอาออกไงเนี่ย นั่นไง ไม่ได้แล้ว เว้ยเฮ้ย close ไม่ได้ด้วยอ่ะสักครู่สักครู่ขอออกจากตัวโปรแกรมก่อน ขอออกจากตัวโปรแกรมก่อน ทำยังไงล่ะ แม่ Windows ไม่ใช่ตัวของ Max เนี่ยมันมีerror ตรงนี้นิดหนึ่งนะ มันไม่ได้อ่ะเอาออกก่อนเอาออกก่อนสักครู่นะ ปึ๊บเนาะ ผมขอ close โปรแกรมไปเลย quick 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 hide quick effect ไปก่อน ไม่รู้ยอมปิดแล้ว ตึ๊ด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  โอ้โปรแกรมมีปัญหาจริงๆด้วยนะครับทุกคนมันไม่สามารถที่จะปิดได้นะครับก็เดี๋ยว ผมลองOBS Studio เป็น Standard ทำยังไงล่ะ อ๋อ เดี๋ยวนะ Force Quit ก็ได้ Force Quit ตึ๊ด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  มันไม่ได้ทุกคน นะ มันไม่ได้จริงๆอ่ะทำแบบเร็วๆนะครับ ขอเปิดโปรแกรมใหม่อีกรอบหนึ่งเนาะอันนี้จะไปเร็วหน่อยนะ จะไปเร็วหน่อย ก็ ไปเร็วหน่อยนะครับผมก็เลือก template เนาะ แล้วก็ไปดูซิธงที่มีรูปคนอยู่นี่นี่เอเลี่ยนเนี่ยธงนี้ นะครับ ชึบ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 อ๋อลืมเปลี่ยนมาแล้วนะครับผมขออนุญาตเป็น ผู้หญิงคนนี้แล้วกันเนาะเหมือนเดิมกดตรงนี้ขึ้นมา material change กดเข้ามา from computer นะครับแล้วก็กดนี้ชื่อ เดี๋ยวนะเห็นใช่ไหม อ่ะอันนี้ทำให้อีกหนึ่งรอบนะ ทำวนอีกหนึ่งรอบ ตึ๊ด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 นี่เนาะตรงนี้นะ flag match เราก็เปลี่ยนมันซะ นะครับเมื่อกี้ผม import มาแล้วผมทำเร็วหน่อยนะกดปุ๊บเนาะก็เป็น ธง Liverpool เสาตรงนี้อยากให้มันเปลี่ยนใช่ไหม อย่างแรกนะผมขอเซฟก่อนแล้วกันนะครับ เซฟตัวโปรเจกต์นี้ก่อนเนาะ save as flag Liverpool อย่างที่บอกนะคลิปนี้นะครับใครเข้ามาคอมเมนต์5คนแรกเนาะจะทำให้ฟรีๆเลยนะครับจะงานตรงงานแต่งงานบวชอันนี้เป็นคอนเซปต์นะคือเราทำเพื่ออะไรนะครับถ้าเราแบบไม่ได้แบบให้มัน match มากหรือจะเป็นตัวเราก็ได้แบบอยากจะโปรโมทช่องอะไรเงี้ยอยากให้มันธงอยู่ข้างหลังก็ได้นะครับหรือจะเป็นอย่างอื่นก็ได้อันนี้แล้วแต่เลยนะครับ5คนเท่านั้นนะครับ แต่ว่าทัศนคติทางการเมืองถ้าสมมติว่าจะต้องแบบทำให้ธงพลังประชารัฐทำให้ ธงของพรรครวมไทยสร้างชาติหรือเพื่อไทยอันนี้ขอละไว้ก่อนนะฮะเพราะทัศนคติทางการเมืองไม่ตรงกันพูดตรงๆใครไม่ชอบก็คือ ผมก็เป็นอย่างนี้นะฮะแล้วผมก็จะเอา material ตรงนี้มาใส่สักครู่นะครับ ก็เอ้า คุยมาตั้งนาน ปะโทลืม มันอยู่ตรงนี้โอ้เอาใหม่เลยเอาใหม่เลยนะครับ ผมก็ลืมไปพูดไปตั้งเยอะเนี่ย พูดไปเยอะมากเอาใหม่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  ตึ๊ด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 ขออนุญาตเอาใหม่อีกรอบหนึ่งโอ้โหคลิปวิดีโอนี้คนดูคงปวดหัว อ่ะเห็นไหมเห็นจอไหม ผมก็ลืมไปเลย ตึ๊ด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  อ่ะเห็นเนาะเห็นขึ้นมานะ ก็ ผมก็ทำตัวของโปรเจกต์ก็ไปที่ Reseed Project กดปึ๊กขึ้นมา มันน่าจะขึ้นมาแล้วแหละก็ต้องพูดตั้งนานคนคงสงสัยว่ามันทำอะไรวะอ่ะโอเคนะครับ มีธง Liverpool อยู่ข้างหลังนะครับทีนี้ ผมเซฟโปรเจกต์นี้ไว้เนาะผมขออนุญาตไปเอาสี ของโปรเจกต์นี้มาเปลี่ยนนิดนึงนะครับ ชึบ อ่ะเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวจะสงสัยว่าเอามาจากไหนนะ ไปที่ ตอนนี้ชึบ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 ไปที่ตัวของ ตึ๊ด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  เนี่ยนะ ชึบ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  Finder อ้าวผิดอัน ต้องอันนี้เดี๋ยวนะสักครู่นะ ลืมไป Video Capture โอ้ ตัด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  อ่ะให้เห็นนะครับก็คือผมมีการเซฟข้อมูลไว้อยู่แล้วนะครับไว้ตรงตัวของ เห็นไหมมันจะมี Error กับเครื่อง Mac นะครับ ก็ไม่เป็นไร Desktop เนาะรีวิวผมเซฟตัว Liverpool ไว้แล้วเนี่ยผมเข้ามาใน Flash เมื่อกี้ผมตั้งชื่อไว้นี้นะฮะแล้วผมก็เข้ามาที่ Access แล้วก็เข้าไปFlash Access ตัวของ Material เนาะ แล้วก็เข้ามาหา Texture มันจะอยู่ลึกนิดนึงเห็นไหม Texture มี นะครับ Texture นี้ด้วยก็มีด้วยเราจะเอาตัวนี้มาใช้ Texture ที่อยู่ตัวนี้ แถวๆนี้สีม่วงสีอะไรเงี้ยทีเนี้ย ผมจะใช้สีนี้แล้วกันนะครับตรงนี้นะ ผมขออนุญาต แก้ไขสีนะครับ ตึ๊ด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 Display Capture ชึบ เอาเป็นอันนี้เพื่อให้เห็นทั้งหมดนะครับผมแก้ไขสีเป็น สีแดงนะครับ ก็ ชึบชึบ แดง ฟึบ ไปเร็วๆเลยอันนี้ชึบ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  แดงมากไม่ไหวชึบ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  แดง overlay แล้วกันเนาะ แล้วก็ flatten ตึ๊บ เซฟไปผมเซฟแล้วนะคือผมเอามาจากตรงนี้Access Flag Access เนาะแล้วก็หาชื่อนี้ Albedo นะ Flag Poly Albedo นะฮะแล้วก็ไปที่ตัวของ ตรงนี้เนาะ ผมก็จะทำการไม่ต้องแก้ไขเนี่ยมันสีแดงใช่ไหม สีแดงเลยเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเรียบร้อยในส่วนของ ตัวนี้อ้าวตัวนี้หายแล้วเว้ยอ่ะ ก็ ทีนี้เนี่ย ข้างหลังเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะใส่เป็น อย่างอื่นใดๆเนาะผมก็ลอง เขาเรียกว่าไป หา wallpaper มาแล้วกัน นะครับเพื่อให้มันดูแบบ เอ้ย เรา Liverpool นะเว้ยสำหรับคนที่แบบรัก Liverpool มากเอาวันนี้ไหม หรือเอาเป็นตัวอื่นดีนะ ตึ๊ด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 โอ้โห อันนี้แล้วกัน ดูใหญ่ไปไหม โอ้โห Liverpool เยอะมาก โอ้ มันดูโหดไป เอานี้แล้วกันไหม ให้มันดูแบบลึกลับไหม mobile เอา mobile นะครับ เอา mobile อันนี้แล้วกัน นี่ Liverpool นะครับ แล้วก็ save ทำปุ๊บ แล้วก็ไปที่ Effect House เนาะ ไอ้ตรงเนี้ย Sky Background Tile เนี่ย กดเปิดมันนะ แล้วก็มาเลือก Import ตรงนี้ก็ได้เนี่ย มันจะสองที่ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ ผม Import from Computer หามันอยู่ไหน นี่ ตรงนี้ JPEG ใส่เข้ามาจ้า ทีนี้เห็นข้างหลังป่ะ ก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ไปที่ตัวของชึบ เนี่ย ข้างหลังมันอย่างนี้ใช่ไหม เราก็ไปที่ตัวนี้ ขยายเดี๋ยวนะ หาตัว background portrait segment ตึ๊ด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 เราก็ไป สเกล ให้มันใหญ่ ได้แล้ว ดูมันดูไม่ค่อยชัดใช่ไหม เดี๋ยวผมขอขยับนิดนึง อันนี้แล้วแต่คนชอบนะ แล้วแต่นะ ก็ มันดูจางๆใช่ไหม ก็ไปที่ตัวของตัว Net Texture หาตรงนี้ให้เจอนะครับ แล้วก็ไป Automatic เนี่ย กด None ให้มันคมชัดมากขึ้น เห็นไหม เห็นไหม เราก็จะได้ตัวของธงของ Liverpool แล้วครับพี่น้องนะครับ อ่ะ เดี๋ยวนะ ปึ๊บ ผมขอแก้ไขนิดนึงนะครับ Display Capture เป็น Application Capture แป๊บหนึ่งเอาเป็นตัวของ Effect House ตึ้ง อ่ะ เนาะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเอาใหม่ สักครู่ผมอยากให้มันดีๆหน่อย สงสัยภาพเมื่อกี้มันเล็กไป เนาะ ก็ได้แล้ว เห็นไหม โอ้ Liverpool แล้วถ้าจะใส่เอฟเฟกต์เพิ่มในคลิปวิดีโอนี้ได้ไหม สำหรับเผื่อจะได้ชงได้แชมป์อะไรเงี้ยเนาะ ใส่ไปอีก เอาตายแล้ว มันมีตัวนี้อยู่สักครู่ ผมต้องเอาเป็นเอานี้ออกก่อน display capture เอาเป็นทั้งหมดชึบ อ่ะ หายแล้ว นะครับ ก็ไปที่ตัวของ อันอื่นได้ไหม Wake up ปึ้ง Celebrate Transformation อ๋อลืมบอกไปว่าไป Access ตรงนี้นะ เออ นี่เอาตัวไหนดี เอาตัวไหนดี เอาตัวไหนดี Accessory โอ้โห Accessory มีเพิ่ม มีหงอคงอย่างนี้เข้ามาด้วยนะครับ อ๋อ มีหมวก Liverpool ไหม ไม่น่าจะมี เออ มี Access ให้เล่นเยอะเลยนะเนี่ย อันนี้เดี๋ยวทำผีแดงให้ ถ้าผีแดงชนะนะบอกไว้เลย เดี๋ยวใส่ข่าวให้นะ เออ เราเป็นกลาง เราเป็นกลาง ตึ๊ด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  transformation background โอ้โหมีให้เล่นเยอะนะเนี่ย automatic ชึบ filter เอ๊ะปกติมันมี celebrate นะ มันไปไหนหมดไม่รู้ โอ้ ปกติผมจะใช้แบบ celebrate อะเอามาเพิ่มทำให้ F ไอตัวของอันเนี้ยมันดูน่าเนียนเลย มันอยู่ตรงนี้แหละ นี่เปิดปิด เออเว้ย อ่ะทำให้เด็ก Liverpool ใครใช้ก็ขอให้หล่อให้สวยแล้วกันนะ ผมก็ submit ระบบปึ๊บขึ้นไปนะครับ submit ไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่านะ เออเพราะทำหน้าซะเด็กเลย เออ Liverpool เด็ก Liverpool เอาผู้หญิงสวยๆดีกว่าอยากได้ผู้หญิงเพราะมันไม่มีเอเชียแบบผู้หญิงเลยวะอันนี้อ่ะฟึบนะจ๊ะ ผมไม่ใช่หน้าผมนะ เออผมไม่ใช่หน้าผม ผมใช้หน้าที่มันมีเป็นตัว template มาให้อยู่แล้ว เราก็ river พิมพ์ให้มัน global เข้าไว้ river pool อ่ะ ชื่อนี้นะครับ hint tab show face ดิ challenge ไม่เอา เอาเป็นอันนี้ beautiful tag L I V E R P O L Liverpool จัดไปสำหรับเด็กหงอ่ะ เด็กหงแหละเผื่อใครหาเด็กหงงี้ป่ะ ตึ๊ดตึ๊ด เด็กหงส์แล้วกัน next แล้วก็ submit จ้า เอาไปเล่นกันเอาไปเล่นกัน อันนี้ทำให้เด็กหงนะโหหน้าเด็กหน้าเด็กที่ผายเลย โหโคตรหลอกอ่ะเนียนนะเนี่ยเนียนหน้าเด็กเกิน อ่ะแล้วก็ save project จ้า กด home save แม่งเลยก็รอดูว่าจะผ่านไม่ผ่านเนาะในส่วนของ ตัวนี้ชึบ ก็รอดูนะว่า ไอตัว ธง Liverpool จะผ่านไหมและเน้นย้ำนะใครที่คอมเมนต์มาในคลิปวิดีโอนี้ นะครับ5คนแรก จะทำเอฟเฟกต์ให้ฟรีๆนะครับต้องแต่มีข้อ condition หรือแบบข้อจำกัดนี้นะเป็นสติกเกอร์บนหน้า เอาเป็นธงเนี่ยได้นะ ทำให้จะงานบวชงานแต่งงานอะไรหรือจะทำโปรโมทช่องตัวเอง ก็ ว่ากันไป ก็ทำให้ฟรี5คนเท่านั้นนะ ไม่มีวันหมดอายุนะหมดแล้วคือถ้าครบ5คนแล้วคือ จำกัดเนาะแล้วก็ถ้าจะสนับสนุนช่องก็ด้านนี้ ก็วันนี้น่าจะประมาณนี้ในการที่ เรามาพูดคุยในเรื่องของ ตัวการสร้าง Effect House หรือตัวของ เอฟเฟกบน TikTok ด้วยโปรแกรม Effect House นะครับอ่ะบ๊ายบายวันนี้น่าจะ สมควรแก่เวลาเนาะเดี๋ยวสอนนานแล้วเบื่อนะครับเจอกัน EP หน้า EP ที่ 30 นะอันนี้ EP 29 เพื่อจะมีอะไรพิเศษพิเศษให้กับทุกๆคนอีกบ๊ายบาย